รุ่นที่หลายคนเฝ้ารอคอยอย่างมากจากคาวาซากิในช่วงปลายปีนี้ก็คือรุ่น Versys X สามร้อย คันนี้นี่เอง คาวาซากิได้มีการเปิดตัว Versys X สามร้อย ในงาน อีคมา Show สองพันสิบหก ที่ประเทศอิตาลี วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา นี่คือมอเตอร์ไซค์ Adventure Touring รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่ได้มีการพัฒนาขึ้น ในดีไซน์ที่มีความแหลมคมและเหลี่ยมสันชัดเจน นี่คือมอเตอร์ไซค์รูปแบบใหม่นะครับที่หลายคนเฝ้ารอคอยอย่างมาก มันคือรถมอเตอร์ไซค์สไตล์ Touring Adventure กึ่งวิบากนะครับ ดูแล้วหลายคนบอกว่าเน้นนะครับเรื่องการขับขี่ท่องเที่ยวทางไกลอย่างแน่นอน เครื่องยนต์ สอง สูบเรียงนะครับ Double Overhead Camshaft แปด วาล์ว สี่ วาล์วต่อสูบ บล็อกเดียวกับ Ninja สามร้อย และ แซด สามร้อย นั่นเอง ให้พลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามสิบแปด แรงม้า ให้อัตราความประหยัดที่สูงถึง สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรต่อน้ำมันเชื้อเพลิง หนึ่ง ถัง หรือว่า สิบเจ็ด ลิตรนั่นเอง นี่คืออัตราความประหยัดที่ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยม เรือนไมล์นั้นเป็นแบบเดียวกับรุ่นของ Ninja หกห้าศูนย์ วัดรอบแบบเข็มวัดความเร็วแบบดิจิตอลนะครับ ให้ความโดดเด่นสวยงาม วงล้อหน้า สิบเก้า นิ้ว พร้อมยาง หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ วงล้อหลัง สิบเจ็ด นิ้ว ขนาดยาง หนึ่งสามศูนย์ทับแปดสิบ คาวาซากิจะเปิดตัวด้วยราคาเท่าไหร่ สัปดาห์หน้ามาติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อไปครับ